แซบนิดนึงอืม
แซ่บๆนิดหนึ่งตำกระท้อนลีลาครับตำอย่างเดียวมันธรรมดาไปมันต้องใส่ลีลาเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นโหดมันฮาแน่นอนไปดูกันเลยครับ แหมดนตรีมาเป็นอิงฟ้า
นี่ นี่ไม่ใช่เอวพลิ้วนะนี่ไหล่พลิ้วด้วยอ๋อ
เออนี่
อ๋อ
ดนตรีเป็นอิงฟ้าแต่ลีลาเป็นคังคูใบจ้า
โอ้โห
นี่ไงเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยห่มสาลีมาเลยทีเดียวแล้วถามว่าข้างหลังทีม backup ฮะ
ค่ะ
ยอมที่ไหนดูโยกย้ายใส่สะโพกวิ่งกลับไปบ้านวันนี้เอลเคสแน่ๆเลยแต่ละท่านเนี่ยนะฮะ
โอ้ดูดูท่าตามท่าตามโอ้คังคูใบตำส้มตำจ้าโอ้
นี่ นี่ เออ ตำกันเอาเป็นเอาตายมาก้
โอ
ตำกระท้อนครับ งานกระท้อนหวานของดีเมืองลพบุรีนะครับและนี่ที่เห็นนี่ออเดิร์ฟนะนี่ออเดิร์ฟนะออเดิร์ฟก่อนตำนะ จัดเต็มกันมากเลยไม่มีใครยอมใครครับโชว์สเต็ปกันแบบสนุกสุดเหวี่ยงกรรมการเองบอกว่านั่งแทบไม่ติดเหมือนกันอยากจะลุกขึ้นมา dance ด้วยนะฮะ
อืม
อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้แต่ว่าขอลีลาดุเด็ดเผ็ดมันเอาไว้ก่อน
อืม
นี่ช่วงชิมช่วงชิมเอ๊ะกรรมการ <laughs> ยกนิ้วอร่อยอยู่อร่อยอยู่นะ
อืม
ไม่รู้ใส่วัตถุดิบครบหรือเปล่านะมัวแต่ห่วงเต้นนะครับกรรมการได้ชิมก็ยกนิ้วให้ครับบอกว่าอร่อยด้วยสนุกด้วยเฮฮาดีนะฮะใครอยากชิมกระท้อนอร่อยยังไปเที่ยวกันได้นะครับที่ลพบุรีจัดงานใหญ่อยู่เป็นงานของดีลพบุรีแน่นอนว่ากระท้อนหวานเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็มีอาหารอีกหลากหลายให้เลือกซื้อเลือกชิมเลือกหากันนะครับไปชิมไปช็อปไปแชะไปชิลกันได้เลย
ค่ะ อืม
งานจัดยาวๆครับถึงสามกรกฎาคมนี้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับนี่เย็นยามค่ำมืดก็ไปเที่ยวกันได้ประดับประดาไฟสวยงามเลยทีเดียวครับ
อ้าววันนี้นี่เรียกว่าหลากหลายรสชาติความอร่อยนะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม